พีทอย่าหนีออกจากบ้านสิ
ไม่เอา หนูจะไม่อยู่บ้านแล้ว พีทอย่า
พีททำไม่ถูกต้องนะพีทจะหนีออกมาแบบนี้ไม่ได้
พี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูเลยแม่รักพี่มากกว่าหนู
แม่รักเราเท่ากันแม่รักเราเท่ากันรู้หรือเปล่า
แต่แม่ทำไมตีแต่หนู
น้องทำผิดน้องก็ต้องยอมรับผิดสิ
ไม่จริง อย่ายุ่งกับหนูเลยหนูจะดูแลตัวเองหาเงินเองพี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูหรอกหนูโตแล้ว
เป็นเด็กอย่างนี้เป็นเด็กเป็นเล็กเธอจะทำอะไรได้หาเงินอะไรได้
ใครดูแล้วกันเดี๋ยวหนูจัดการเองออกไปอย่ามายุ่งกับหนู
พี่ไปกับพีทก็ได้พี่จะดูแลพีทเอง
จริงนะ
แล้ว เราจะทำอะไรล่ะเงินก็ไม่ได้พกมาแล้วน้องพกเงินมาหรือเปล่าอ่ะ
พกมาคนอย่างหนูจะไม่พกมาก็บ้าแล้ว
ไหน พกมาเท่าไหร่กันเชียว
ก็ไม่มากอ่ะ
นี่น้องเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยเราได้ตังค์มาจากเสี่ยหมีเขาจ้างหนูให้ไปติดต่อกับพายไงแล้วหนูก็ไปแลก เป็นแบงค์ร้อย
เออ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 แล้วเราจะทำอะไรล่ะ
อืมหนูว่านะจะเปิดร้านขายลูกชิ้นอะ เสร็จแล้วเห็นไหมมีเงินทำได้ทุกอย่าง
แล้วพื้นที่ทำเลที่ดี
นี่แหละทำเลที่ดีคือหน้าโรงเรียน
แต่วันนี้เรายังปิดนะ
เออเนาะลืมไป
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ขายได้ เนี่ยนะที่ทำเลที่ดี ขายไม่เห็นจะได้สักไม้เลย
ทำไมพี่แพรทำไมทำอะไรมันยากอย่างนี้หนูท้อเลยนะเนี่ย
พอแล้วกลับบ้านเลยไหม
ไม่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 ยังไงหนูก็ยังไม่อยากกลับบ้านหนูต้องพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองทำได้แพรช่วยหนูนะช่วยหนูนะช่วยหนูนะ
อ๋อ งั้นเราเดินใส่ถาดไปขายกันไหม
ไม่เอาอ่ะหนูอาย
อ้าวอายจะอายทำไมล่ะหนีออกจากบ้านไม่น่าอายกว่าเหรอพีทหนีออกมาแล้วอ่ะ จะอายไปทำไม
งั้นก็ได้ขายลูกชิ้นจ้าขายลูกชิ้นจ้าไม้ละห้าบาท ขายลูกชิ้นจ้าขายลูกชิ้นจ้าไม้ละห้าบาทขายลูกชิ้นจ้าไปหาที่นอนกันไป ว่าแต่คุณจะนอนไหนอ่ะ
ขายดีมากเลยเนาะ ก็เหลือสี่ไม้แล้วเราก็เลยมากินเองถึง
แต่ โชคดีนะที่แต่โชคดีนะที่หนูอะ เตรียมชุดมา
พกชุดมาตั้งหลายชุดใหม่ อร่อย
พี่เดี๋ยวหนูไปเล่นกับเพื่อนตรงนั้นก่อนนะ
วิ่งสิ ช่วยจับวิ่ง
เร็วสิพี่แพรช้าอยู่ได้
พี่อย่าวิ่งสิ
ก็พี่แพรช้านี่
พีทอยากกินไปอย่าวิ่งไปเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอก ฮะพีทระวังอย่า
ฮะ
พีช เป็นไรไหม ไปโรงพยาบาลไปลูก เห็นไหมพี่เตือนแล้วว่าอย่าวิ่งไปกินไป เห็นไหมมันก็เกิดอุบัติเหตุได้
หมอ ต้นแท้เหรอคะเนี่ย
ค่ะพอดีคือน้องวิ่งวิ่งไปกินลูกชิ้นไปแล้วก็สะดุด ลูกมะพร้าวลูกมะพร้าวตกมาพอดีแล้วก็
เอ่อเชิญที่เตียงก่อนเลยค่ะ ลุกขึ้นเลยค่ะเชิญไปที่เตียงก่อนเลยค่ะ เอ่อเดี๋ยวทำแผลนะคะ
พี่แม่ มานี่หนูกลัวเจ็บอ่ะ
ไม่ต้องว่าเจ็บเขาต้องห่วงอ่ะ หนึ่ง ขอดูแผลนิดนึงก่อนนะคะ อาปากอาปากเลยค่ะ อาปากหน่อย
ไม่อยากไปน้อง
นิ่งๆสิพีทแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามนะคะหนึ่ง หนึ่ง นี่ค่ะ ตึง โอ้น้องพีทโอ้ my god พี่พี่ตึงขอโทษนะหมอคิดว่าหมอทำอะไรกันไปงั้นระหว่างนี้เขาสลบแล้วเราก็ทำปฐมพยาบาลเขาเลยแล้วกันอิ๋วสกปรกมากเลยมีรูด้วย ทิ้งก่อนนะคะ ใส่เสื้อแป๊บเอ่ม
พีทฟื้นแล้ว รู้ไหมพีทหลับไปนานมาก
โอ๊ ย เจ็บ
ได้ทำการดึงและพีทก็สลบแล้วฉันก็มือโปร
อาการมันยังเจ็บอยู่นิดนึงนะคะก็ทนได้นะคะไม่เป็นไรนะคะแต่คราวหน้าหมอขอเตือนไว้ก่อนเลย ว่า
ไม่ต้องวิ่งแล้วก็ห้ามเจ็บ
ใช่ค่ะรู้ไหมคะ
หนูก็เตือนน้องไปแล้ว
ไม้ตัวนี้ค่ะ มันมีส่วนแหลมอยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินแล้วก็วิ่งไปด้วยอันตรายมากที่จะแทงปากเราได้นี่ค่ะ
โอ้
แทงลิ้นเลยเหรอคะ
โห เธออยู่ด้วยลูกก็ไม่ดี
พี่ช่วยไม่ได้หรอกพี่เตือนไว้แล้ว
นะ นะ
ตอนที่น้องนอนอยู่พี่แอบไปหาแม่ด้วยพี่รายงานทุกอย่าง
โดนตีรอบเดียวตอนนี้ได้ดับเบิลสองเลยจ้ะ
นะ
กลับบ้านเถอะค่ะ
นะ
ถ้าไม่อยากโดนหนักกว่านี้
ไม่ตั้งใจตาม
พี่ไปบอกแม่ทุกอย่างเลยตอนที่น้องนอนแล้วพี่ก็ไปหาแม่แล้วพี่ก็บอกแม่ทุกอย่าง
จำไว้นะคะการที่เราไม่ได้ทิ้งขยะของมีคมให้เป็นที่เป็นทางหรือให้ถูกตามกฎระเบียบนะคะ มันอาจจะสร้างปัญหาให้กับผู้อื่นได้และการที่เรากินลูกชิ้นที่มีไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นนั้นโดยที่เราเดินกินวิ่งกินหรือกำลังทำกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวขณะกินอยู่นั้นมันจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นเพราะฉะนั้น ระวังตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย